มักแทรกเนื้อจังหน่อยเนี่ย โอ้เจียวสูตรสดเราได้การเลยเด้อ
แซ่บ
โอ้มาละหน่อยพัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
มื้อนี้เนาะครับมาฉลอง100,000 Subscribe เนาะครับช่องบ่าวหนงแซ่บนัวนะครับพี่น้องเด้อ
ครับผม
มื้อนี้เฮาได้เมนูหยังมื้อนี้ ยัง
เสือครับผมได้เสือ
เสือป่ะครับได้เสือ
เสือมาจุ
เสือมาจุนะครับ
เสือกับตับครับมา
โอ้จนว่าแห้งหมดพี่น้องเอ้ยเคียงเนื้อโอ้พุ่นน่ะ
อืม
โอ้ยพุ่นน่ะ เอา
เสือมือ
เดี๋ยวอุ้ยมีหอดกันเทียหน้าตัวเนี่ย
อืม
เจียววันนั้นเนาะ
เฮ็ดเจียวเฮ็ดเจียวใจไงเอาเลยเจียวเลยเจ้า
เอาเลยครับ เจียวสูตร จ่าใหญ่
สูตรใจใหญ่มาเนี่ย
เอาสูตรสดบอกคือสูตรหยังครับเนี่ย
ครับ
สูตรทางข้อเนื้อบ่เอ้ย
จากน้ำเพิ่นหลายแต่พวกครับเนี่ยด้านสูตรสดด้วย
อืม
เอ
พี่น้องเอ้ย้จัดหนักจัดเต็ม
ย
โอ
ได้เลยเนี่ย้ จะลองเคียงเนื้อพญสีพร้อมเอ้ย
เคียงเนื้อ
เคียงพญสี
น้องไม่ตายบ่ครับ
เคียงเนื้ออันนี้เคียงได้มาจากเนื้อเคียงเนื้อพ่อคุณครับ
เคียงเนื้อ อ๋อทางยโสธร
ทางยโสธรเคียงเนื้อบ้านน้องใบตาย บ้านหนงจัดมาเน้นๆเลยวะเนี่ย
เอา
ฝนมีดไว้อย่างดีเลยเนี่ย
ข้าวบ่เจ้า
โอ้ยข้าวหรอใจไงเจ้า
พวกข้าวจากหน่อยครับ
ข้าวจังหน่อย
ครับ
ให้มือชงแก้วเพิ่นก่อน
ฉลองเลยแล้วไปเบิ่งหมอลำได้พี่น้องมาเนี่ย
ครับ แก้วแจกข้าวครับ
เฮ้ยเขาจ้างมาเลยเด้
เอาครับ
จ้างมาเลยบ่
กำลังตั้งเวทีครับ
ไปเบิ่งนำกันนะครับพี่น้องเด้อ
อืม
นี่ได้ใจไงหอมใส่ไป
ครับ
กินไปซ้อยไปดีกว่าเนาะ
จะอยากเกลี่ยข้าวครับ พอกินแซ่บ
มาครับพี่น้องครับฉลอง100,000 Subscribe กับบ่าวหนงแซ่บนัวครับพี่น้องครับสำหรับจ่าชาติบ่ต้องเอาหลายยก
ครับผม ตัวว่ามันสิจวด อือหือ
น้ำไม่ต้องเดี๋ยวท้องเสียเพื่อเอา
เอาจักหน่อยนะ
มาตับเด้อครับพี่น้องเด้อมาเนี่ย ฉลองฉลอง เปิดต้อมรับรถแล้ว
โอ้ตับไหม
นี่เอา
โอ้น้ำตรงเองนะครับเนี่ยแก้วใส่ผักก่อน
โอ้โหละ นี่เลยป่ะครับ
ให้เลือกครับนี่พูละตอนนี่เอา
โอ
ฉลองฉลอ้งมาเนี่ย
ฉลองเอา
โอ้ตอนนี้คือตรงๆงูเนาะ
ตูดเขาอีกจักหน่อยกัน
ย้ำมาเด้อย้ำมาเด้อ
เจียวไหม
เอาตับก่อนเอาตับก่อนครับ
อืม
มีส่วนอยู่เด้อผู้ใดมักสวดอู้ยเจ้าเฮ็ดเจียวแต่เสียบเสีย
โอ้
ตรงเองนะครับ
มาเอาซ้อนมาข่อยนี่นั่น
เอา
นะครับซ่อน
วนใจยังส่วนนี้เนี่ย
นี่เด้
อ๋อครับพี่
เอา
ซ้อนทิ้นตับเราอยากสด
เลือกแล้วเอาก่อนเลยไม่ได้ฉลอง
เอาให้ใจ
เอาใจไง
ผมเอาก่อนได้เห็นแต่
เอาก่อนเอาก่อนโอ้ยเจ้าคือเลี้ยงเถอะ
โอ
เออ้
คนเลี้ยงเลยนะครับ
บ่เห็นแต่พี่ไอ้แล้วกินเป็นตาแสบได้เนาะ
โอ้ พี่ไอ้
แม่นมาลงมา
มาเจอใจไงบ้างครับ
มาจากไหน
ลมเลยครับลมเลยนี่ละ
ลมเลยเนาะ ว้าย
เจียวห้องมันสูตรสดอยู่แล้ว
ครับ
เปิดต้อมเปิดต้อม
เปิดตอมเลย
เอามาให้พี่น้องคนเมืองแล้วมัน
มาเดี๋ยวนะ สีเฮียครับ
โอ้คำตาสวด
คำตาสวดเลยเนี่ย อืม
เป็นไง รสชาติเจียว
ขมล้ำๆครับ
เนียนบ่
หูลั่นแก่ๆไปเลยคนว่า
เอาไปลองเลย
ครับ
เอา
มาครับพี่น้องครับฉลอง100,000 subscribe กับบ่าวหนองแซ่บนัวจมลงไปเลยเนี่ย โอ้เจียวสูตรสดจานใหญ่บ่เนี่ย เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดเจียวนี่ได้ดึงหูออกพุ่นนี่แล้วว่า หูลั่นแจ๊ะพุ่นเด้มา
อื้อหือ น้ำลายเฮียหรอไหม
แม่นความยอม
เอาบ้านน้องครับบ้านน้อง
ผมนี่นะ มาพี่น้องโอ้ยน้องกาหมูวะนี่
โอ้หวานครับพี่น้องตับหวาน
ช่วยเลย
เห็นแต่พี่ไอแล้วกินเนาะ
มา
ไปบ้าง
อืม
จับบ่
มันข้อบนวายอยู่เลย
เดี๋ยว
ขอท่าพี่น้อง
เอาเสือเนี่ยบังกินเจียนเนี่ย
โอ้คักเลยแก้วไหม
เสือต้องกินบังกินเจียนพี่น้อง
อืม
บางทีล่ะ ปาดบ่าวหนองอยู่ก็ได้เนื้องามเลยพุ่นน่ะ
เพิ่นจัดให้พิเศษเลยเนี่ย
ครับ เดี๋ยว
อ๋อหมองแก่นๆเนี่ย
นี่มันเจียนมันนี่
ของแท้เลย
แต่นะครับ
มองเสียมัน นี่แหละครับบักเผาต้องกินหม่องนี้มันเนี่ย หม่องอื่นที่บ่ปานใดเด้แต่ข้างในหม่องนี้ที่เด็ดเลยเด้เนี่ย
นี่
โอ้
นี่แหละครับ
ฉลอง100,000 sub พี่น้องเอ้ยเสือไหม
100,000 subscribe
อ่ะ เดี๋ยวเห็น หม่องมันเลยเด้เนี่ย
อืม
โอ้เนี่ย
พี่น้องว่า
งามครับ
มันยำบ่แหลกเด้นี่มันตัวนี้
เนี่ยบ้านใดครับนี่ของเรา
เอาลองเบิ่ง
มันบ่แหลกมันได้ เขียงเนื้อบ้านน้องไปตายครับ
โอ้ไม่ตาย
ใจยำแหลกไว้เดี๋ยวเรา
โอ้
ซอยก่อน
มันใหญ่แน่อยู่นะ
เอานี่
เอาละ
นี่ลั่นลั่นลั่นเลยเนี่ยเอาเลย
บ่แหลกก็ ดึดเลย เอาไหมครับ
ครับเอาผมขอก่อนนะท่าน
สดเลย
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลยเดี๋ยวผมจะซอยน้ำ เอาแบบหูลั่นกักแก๊กแก๊กเลย
เอามือครับ
ยังเอาไหมครับเออพี่น้อง
ครับ
เดี๋ยวสิหลุดเฟรม
อายกล้องครับว่าเคยเขากล้องเที่ย
อ๋อ
น้ำ
ครับ
โอ้โหกินกระแส
เขาก็มีได้ใจไง
โอ้ยำพดๆเลยครับเนี่ย
แม่นบ่
ครับ
ผมขอสดเอา
มันบ่ รสชาติเป็นไง
มันครับ เขากินมะพร้าวครับ
มันแตกหยาบๆเลยเด้
ครับ
มาพี่น้อง
พี่น้องเบิ่งนี่ นี่ เนียนๆเลย เป็นไงบ้างน้องโอ้ยเจ้าเพิ่งนำดังกรุบกรุบดีแท้ พี่น้องเอ้ยเบิ่งทีล่ะ
ฟังเสียงครับฟังเสียงอย่าง
อ๋อยังได้ยำแหลกว่ายังสิให้เบิ่งนี่นี่ผมมักแสกเนื้อจังหน่อยนี่ โอ้เจียวสุดๆเราได้การเลยเด้อ
แซ่บ
โอ้มาละหน่อยพัน
อืม
ไม่
มันลงก่อนป่ะ อืม
โอ้
เคาะหลังอยู่ป่ะ
ไม่
โอ้ตายตาย
ไม่ไม่
โอ้ย
มันลงก่อนป่ะ
จังว่า โอ้พี่น้องเอ้ย
สมัคร
สมัคร
สมัครแก้ว
มาจะทำกัน
โอ้บาดข้อขีดเลย
อืม เอา
พี่น้องเอ้ยเกือบยังเดือเสือ
ผมอยากร้องเห็นไหม ขั้นเทน่าไหม
ไม่ได้ห้าวะ
มันถอดท่า
ขอได้ยานได้ปะเนี่ย
เห็นแต่หมูเจ้าเห็นไหมอันพัน
นั่นว่า
พันตับ
พันตับบ่
แม่นว่าพัน
เอาใจเนี่ยพันตับบ่
อืม
จัดนะ
เอาอย่างเงี้ยพันตับมึงยอม
ของนอกนุ่มในครับ โอ้จะเฮ็ดตอนใหญ่เท่าไหร่
พี่ใหญ่ ตอนไงบ่ยังไง เจ้ามีดหั่นเอาเด้อ
ได้อยู่นี่นี่เอาตอนนี้ก็ได้
พันเลยครับ
ครับ
เออโอ้โอ้แทงกันแล้วนี่โอ้
โอ้
เลือดบ่พอว่ะ
มีแน่ครบ
มีดแทงกันแล้วนี่ใครอยู่ท้องคาถาท่านวัน นี่บ่น้อง
โอ้ยำได้บ่
ปาดเกี่ยว เด่นคนแล้ว
เขาเอิ้นผู้สาแล้วนี่เขาเอิ้นคันเทน่าเด้
เขาเอิ้นหยังวะ
ผู้สา
คู่สา
นี่ครับ เอาเลยครับ
เอารับเอาก่อนได้ขั้นตับเล่ามากัน
นี่
ทำไปยังไง
เอา
ครับ
น้ำครับบัดนี้
น้ำพอเริ่ม
โอ้เจียวมันแซ่บเลยสดได้ขนาดนี้
ผมประกาศสวดแล้ว
มากกว่า
เกลือ เกลือปลาสัน
บุกเองเลย
ภาคที่ดูป่ะนะครับพัน
ตับไหม
พันครับผมพันนะ
ตับหวาน
ปลาตอนตับ
แปดคูณแปด
รสเอาดอกเดี๋ยวมัน
โอ้จะคือสวดเดี๋ยวบ่เผ็ดบ่
หน้าหลัง
บักพริกเผ็ดเด้อ
จังเข่าเครื่องน้ำเนาะ
เผ็ดบ่
น้องเสือจะทำมาทำ
เสือมันดีแต่ได้แต่ง
มาครับพี่น้องแม่นครับ
ข่อยคือพุ่งว่ะ
เจอตอนไง
มันมา ตอนไหนผมติดคอ
แม่นบ่ เผ็ดเด้อ มันดีครับเสือ
โอ้เผ็ดเนาะ อืม
จังไรก็200,000แล้วบ้านลงเลย ไว้บางทีนี่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ
คือเป็นแสบๆครับพันอีกจังน้อยก่อน
ดูเลยเจ้า
ครับ
กินนี่ปีนแม่กับ เปิดอยู่เลยพี่น้องอย่าว่าบ่เปิดเด้อ พี่น้องคือว่ากินแต่ดิบแท้ ก็อยากกินสุกอยู่ แต่มันบ่มีเวลาไหม
มีเวลาดังไฟ
มีเวลาดังไฟ
โอ้
เนื้อเสือมั้ง เนื้อเสืองามเด้มันพอล่มมาแล้วเสีย
ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับผมที่ติดตามนะครับช่องบ่าวนงแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นช่องบ่าวนงครับช่องจ่าชาตินะครับพี่น้องที่ให้การสนับสนุนตลอดมาเนาะ
ครับ
ของผม100,000 subscribe เนาะ
ครับ
ของจ่าชาติสิล้านแล้วมันวะ
โอ้
โอ้สิได้ฉลองล้านแล้วพี่น้อง
เอามาล่ำสิ่งไว้พี่น้องเบิ่งว่าเนี่ยดีใจน้ำบ่าวหนงนะครับเด้อมื้อนี้ เพิ่นจัดเนื้อมานำมื้อนี้ว่ามาฉลองคิดพ้อแต่สมัยตาบุกเบิกเนาะบ่าวหนงเนาะ เรียนตามหน้าตามหลังอยู่ซุมผมก็เลยพี่น้องเอ้ยทั่วสิมาฮอดมื้อนี้ เรียน
คันบ่อดทนนี่ยากเลยเนาะ
แม่น
บ่ยากบ่ง่ายเนาะจ่าชาติเนาะ
ผมกับบ่าวหนงนี่ว่าทั่วภาคอีสานแหละครับพี่น้องครับ วุ่นล่ะ ตกเหนือตกใต้คือกันเนาะครับกว่าสิมาฮอดมื้อนี้เนาะครับพี่น้องบางคนที่เพิ่นเฮ็ดคลิป เพิ่นก็ มันบ่ได้ดอกมันจริงๆแล้วมันได้เนาะบ่าวหนงเนาะ
ครับผม
ได้คันเฮามีความพยายามคืออย่างบ่าวหนงเรามีความพยายามเราตั้งเป้าไว้ปีนี้เราเอาแสนปีหน้าเราสิเอา200,000จังซี่ มันก็ค่อยๆย่างไปทุกคนก็ต้องมีความฝันเนาะบ่าวหนงเนาะ
ครับ
เฮาค่อยๆก้าวไปจากที่เฮาบ่
ผมก็เริ่มจากคนบ่มีชื่อเสียงนะครับเนาะ
ครับ
จาก หนุ่มโรงงาน
ซุม แต่ก่อนอยู่เฮ็ดงานโรงงานบ่
ครับผมลาออกมาค้าขายพี่น้อง
เราออกมาค้าขาย
มาเจอโควิดครับ ก็เลย
เอ้ากำลังได้ใดเด้อ
ตัดสินใจมาแม่นครับมาเฮ็ดคลิป
ไม่ใช่คิดเรื่องในตัวครับเนี่ย
กระเท่าซุมื้อนะครับผมก็ พยายามมาเรื่อยครับพี่น้องอดทนเนาะเฮ็ดคลิปมันต้องมีความอดทนนำเลยครับบางเทื่อเนาะ
ครับ บ่าวหนงเราเฮ็ดสองอาชีพเลยพี่น้อง
แม่นครับสองอาชีพค้าขายครับตอนนี้ก็ค้าขายนำเฮ็ดคลิปไปนำครับพี่น้อง
ค้าขายนำ ครับ
ซุมื้อนี้เฮ็ดทางเดียวมันบ่ไหวเด้จ้า
แม่นอยู่
นี่แหละครับก็เลยเฮ็ดให้ผมมาเฮ็ดคลิปนะครับ จากค้าขายแต่มันมาช่วงโควิดนะครับมันค้าขายยากครับพี่น้องซึ่งเศรษฐกิจเฮามันบ่ดีนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้ท่านที่กำลังเฮ็ดนะครับเนาะที่กำลังเฮ็ดคลิป
ที่กำลังสู้เนาะ
กำลังสู้ครับ
เฮ็ดไปครับพี่น้องเอ้ยแนวใดมัน ซุมื้อนี้มันดีเด้ เฮาเฮ็ดไปมันบ่ได้มีอัน เพิ่นหยัง สมัยก่อนนี่ทั่วที่เฮ็ดได้ทั่วที่เปิดช่องได้มันยากเด้
กฎเกณฑ์มัน
กฎแม่นครับ
มันยากๆ
แล้วซุมื้อนี้เขาย่นระยะลงมาให้หลายๆแนวเนาะ
ครับ
บางคนเปิดจากโปรไฟล์ส่วนตัวมีเฟซมีหมู่ในเฟซอยู่แล้ว
ครับ
ก็สามารถสร้างรายได้ได้เลยเนาะครับก็ถือว่าโชคดีเนาะครับ มื้อนี้ก็ขอบุญขอบคุณบ่าวโหน่งเนาะครับนี่เพิ่นเอาเนื้อมา
ครับผม
หมอลำก็ขึ้นแล้ว
ขึ้นเลยได้ครับ
ครับ
กำลังเริ่ม <coughs> แนว
เกือบได้ยินแต่ชื่อเนาะครับพี่น้องเนาะเสือร้องแสนซับบ่าวโหน่งจ่าชาติตายแล้วที่ว่าครับ
เอาเดี๋ยวก่อนสิล่ำลาพาจากเพิ่นก็
จะร้องอีกเนาะ
ผู้ละเปนะครับจะร้อง
เอาอีกผู้ละเป๊ก
เนาะ เดี๋ยวผู้มันเอาก่อนที่แรกเด้อ
เอาครับตามคิวตามคิว
โอ้ครับขอบคุณครับ
นี่ก็ขอบคุณจ่าใหญ่
มื้อนี้ขอบคุณจ่าใหญ่ครับเพิ่นมา
ครับขอบคุณจ่าใหญ่มานำ มันเป็นพ่อครัว ก็ทีมงานเดียวกันนะครับพี่น้องครับ ไปมาหาสู่กันอยู่เรื่อยนะครับแต่เราอยู่เบื้องหลัง
ครับ
เราก็บ่ค่อยได้อยู่เบื้องหน้านะครับ เราก็ส่วนมากเฮ็ดงานเบื้องหลังครับพี่น้องครับ ก็มื้อนี้ก็เลยว่าเอามาฉลองในเนื่องในโอกาส100,000 Subscribe กับบ่าวโหน่งเนี่ย
ครับผม
นะครับมันจะแซ่บๆพี่น้องเบิ่งผู้นั้นหยุมผู้นี้หยุมมันก็แซ่บเนาะ เอายินดีนำบ่าวโหน่งนะครับพี่น้องเด้อขอบคุณพี่น้อง FC นะครับ คนที่ซัวกินน้ำเปล่าก็ซัวแล้วครับพี่น้องครับเอา ขอให้มันหมานเด้อบ่าวโหน่งเด้อ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณหลายๆ
ขอ ให้ FC สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ หมอลำมาแล้วไปหมอลำอีกเด้อบ่เนี่ย
เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปดู น้ำกัน
เนาะ
ครับ
เอาบ่าวโหน่งครับบ่าวโหน่งอำลาพระจากพี่น้องเนาะวันนี้
ครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องสุขุทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมแล้วก็มาให้กำลังใจบ่าวโหน่งแล้วก็จ่าชาตินะครับผม
ครับ
ตลอดมานะครับพี่น้องเอา ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขุทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผมร่ำรวยเงินทองครับพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้ผม บ่าวโหน่งแซ่บนัวแล้วก็ จ่าใหญ่จ่าชาตินะครับผมศิริลาพิลาน้องไปพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ